จังหวัดปทุมธานีแม่ค้าปลาทูนึ่งโอดโจรชุมยิ่งกว่ายุงขโมยย่องเบาสี่ครั้งลักถังแก๊สแปดใบยังจับไม่ได้ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวธัญรัตน์เสือเปรมอายุ สี่สิบสอง ปีเดินทางมาเข้าแจ้งความร้อยตำรวจโทสุภกร ธันธนานุกุลรองสารวัตรสอบสวนสภ.สามโคกว่ามีคนร้ายเข้ามาลักทรัพย์สินภายในบ้านเลขที่ หนึ่งสองห้าทับสามศูนย์สาม หมู่บ้านบัวแก้ว ซอยเจ็ดทับสาม หมู่หนึ่ง ตำบลบ้านประทุม อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี เบื้องต้นทรัพย์สินที่หายไปเป็นถังแก๊สหุงต้มขนาด สิบห้า กิโลกรัม จำนวน เจ็ดถึงแปด ถัง สายไฟจำนวนหนึ่ง และยางรถยนต์ โดยขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปตรวจสอบและช่วยติดตามจับกุมคนร้ายให้ได้ด้วยเนื่องจากครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่แล้วที่ถูกคนร้ายเข้ามาลักทรัพย์ในบ้าน โดยที่ผ่านมายังจับกุมไม่ได้เลยหลังรับแจ้งจึงประสานเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวน พร้อมเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานหนึ่งปทุมธานี เพื่อลงพื้นที่ไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุพบว่าบ้านหลังดังกล่าวเป็นบ้านแบบทาวน์เฮาส์สองชั้นที่ปลูกเรียงติดกัน โดยพบว่าเป็นบ้านที่ไม่มีผู้พักอาศัย แต่ใช้เป็นสำหรับเก็บสิ่งของเครื่องใช้ เบื้องต้นจากการตรวจสอบที่บริเวณด้านหลังบ้านพบว่ากระเบื้องแบบหลังคาลอนได้ถูกเปิดออก โดยเชื่อว่าคนร้ายได้ใช้ช่องดังกล่าวในการปีนเข้าออกมาลักทรัพย์สินของผู้เสียหาย ซึ่งทางเจ้าหน้าที่วิทยาการสพฐหนึ่งจะได้ตรวจสอบร่องรอยเพื่อเก็บลายนิ้วมือแฝงของคนร้ายและเชื่อว่าคนร้ายน่าจะอยู่ในละแวกพื้นที่ใกล้เคียง เนื่องจากจะรู้ช่วงเวลาที่ผู้เสียหายจะเดินทางเข้าออกมาทำความสะอาดภายในบ้านช่วงเวลาใดและคาดว่าน่าจะเป็นคนร้ายชุดเดียวกัน ที่เคยเข้ามาลักถังแก๊สไปก่อนหน้านี้ โดยผู้ต้องสงสัยนั้นคงจะต้องรอให้ทางเจ้าหน้าที่สอบลายนิ้วมือและหาข้อมูลที่ชัดเจนก่อนจึงจะสามารถจับกุมได้ ทางด้านนางสาวธัญรัตน์เสือเปรมผู้เสียหายกล่าวว่าสืบเนื่องจากบ้านหลังดังกล่าวซึ่งเป็นที่สำหรับเก็บสิ่งของเครื่องใช้ โดยก่อนหน้านั้นตนและครอบครัวมีอาชีพทำโรงงานปลาทูนึ่ง แต่ช่วงหลังเศรษฐกิจไม่ดี จึงได้เลิกกิจการแล้วนำอุปกรณ์เครื่องใช้ทรัพย์สินต่างๆมาเก็บไว้ที่บ้านหลังนี้ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็จะมีถังแก๊สอยู่ประมาณ สิบสอง ถัง จากนั้นไม่นานก็พบว่าทรัพย์สินในบ้านได้มีการถูกคนร้ายมาลักเอาไปเรื่อยๆ ซึ่งแม่ของตนก็เคยมาแจ้งความไว้แล้วประมาณ สองถึงสาม ครั้ง แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะติดตามจับคนร้ายได้ จนกระทั่งเมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพั ห้าร้อยหกสิบแปด เวลาประมาณ สิบห้านาฬิกา ขณะที่ตนเดินทางมาที่บ้านเพื่อจะทำความสะอาด ก็ต้องตกใจเมื่อพบว่าหลังบ้านมีแสงสว่างเข้ามา จึงเดินไปดูก็พบว่าหลังคาบ้านถูกเปิดออก และมีทรัพย์สินที่ถูกวางกองไว้ ไม่ว่าจะเป็นถังแก๊สหนึ่งใบเครื่องปั๊มน้ำสำหรับฉีดน้ำหนึ่งเครื่องและสายไฟใส่ถุงจำนวนหนึ่งยางรถที่คนร้ายเตรียมที่จะลักไปแต่ตนได้มาพบก่อน แล้วในช่วงจังหวะที่ตนเดินทางมาหลังบ้านนั้นตนได้ยินเสียงและเห็นคล้ายกับมีคนวิ่งบนหลังคา แต่ตนไม่กล้าที่จะไปดูก่อนที่จะโทรศัพท์บอกกับสามีและแม่ จากนั้นวันนี้จึงได้มาแจ้งความ ซึ่งนับว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่แล้ว จึงอยากวอนให้เจ้าหน้าที่ตำรวจช่วยจับคนร้ายให้ได้ เพราะตอนนี้คนในละแวกซอยหมู่บ้านนี้เริ่มจะหวาดกลัวเนื่องจากคนร้ายถึงกับเข้ามาในบ้าน นี่ถ้าเกิดคนร้ายเข้ามาแล้วมีอาวุธพร้อมกับในบ้านมีเด็ก หรือมีคนแก่รวมทั้งมีผู้หญิงเกรงว่าจะเกิดเหตุร้ายขึ้น
แจ้งความค่ะเอ่อที่บ้านโดนขโมยขึ้นบ้านแล้วก็คือมันหลายครั้งแล้วแล้วก็คือไม่สามารถที่จะแบบว่าติดตามคดีได้เลยโดนแล้วก็มาแจ้งความตลอดอยากให้ตำรวจช่วยดำเนินการหาคนร้ายให้ด้วยอะไรเงี้ย
แจ้งมากี่ครั้งแล้วครับ
แจ้งมาเอ่อครั้งเนี้ยมาเนี่ยมาครั้งที่สี่แล้วมาครั้งที่สี่แล้วที่ของหายตลอด
อืม แล้ว แล้วคนร้ายได้อะไรไปมั่งฮะ
อ่าคือก่อนหน้าเนี้ยก็คือได้พวก ไอ้ยางรถของกกแก๊กแต่ว่างวดเนี้ยก็คือน่าจะเป็นพวกถังแก๊สแล้วก็พวกของเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยแต่ก็คือก็ยังมีอะไรที่มันยกไปไม่ได้บ้าง
อืม
ที่กำลังจะยกไป
เห็นว่ามีการรื้อหลังคาอะไรลงมาด้วยจริงไหมฮะตรงนี้
ใช่เปิดมันเปิดหลังคาหลังบ้าน ออกแล้วมันก็โดดโดดลงมา แล้วก็เอาของขึ้นไปมันหลายรอบแล้ว
อืม แล้วตรงนี้อยากจะให้หน่วยงานที่รับผิดชอบยังไงให้ตำรวจหรืออะไรยังไงบ้างฮะ
ให้ตำรวจช่วยจัดการติดตามคนร้ายให้หน่อยเพราะว่าเขาคนในซอยนั้นเขาก็กลัวกันหมดแล้วว่าแบบมีขโมยขึ้นแล้วก็จับอะไรไม่ได้เลยแจ้งความก็ไม่ได้มีความคืบหน้าอะไรเลย
อืม
สมเกียรติทรัพย์เฉลิมภาพข่าวจังหวัดปทุมธานี พี พี News Thailand รายงาน